มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ 132 กันแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เล่น SCP 682 ไปก่อน SCP 682 ก็เป็นคาเคนแต่คาเคนเนี่ยไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่แต่ SCP เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าแปลกนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันแปลก <laughs> หลังๆมานี่เริ่มแปลกนะครับแต่ในวันนี้ตามคำขอครับปลาบล็อก ซึ่ง ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเกม มีนี่ครับ มีนี่ครับแล้วก็มีนี่ครับแหมนี่เยอะเหลือเกิน <laughs> เพราะฉะนั้นในวันนี้จะเป็นปลาบล็อกก็ไม่น่าจะแปลกสักเท่าไหร่ครับ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วตัวที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นในคลิปนี้นั่นก็คือ ปลาฉลามชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า
Selachimorpha.
เป็นปลาในชั้นปลากระดูกอ่อนจำพวกหนึ่งมีรูปร่างโดยรวมเพรียวยาวส่วนใหญ่มีซี่กอง5ซี่คีบทุกซี่ คีบทุกซี่ <laughs> คีบทุกคีบแหลมคม <laughs> คีบหางเป็นแฉกเว้าลึกมีจุดเด่นคือส่วนหัวและจะงอยปากแหลมยาวปากเว้าคล้ายพระจันทร์เสี้ยวภายในมีฟันอันแหลมคม ภาพรวมของฉลามก็ประมาณนี้ครับและแน่นอนครับเปิดข้อมูลของฉลามมาแบบนี้ <laughs> ตัวที่เราจะมาเล่นในคลิปนี้ก็ต้องเป็นฉลามอย่างแน่นอนแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นฉลามสายพันธุ์ไหนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกัน ตันตันนี่เลยครับคุณผู้ชมนี่ มาฉลามบล็อก แต่ นี่แหละครับที่ผมสงสัยอยู่ตอนนี้นั่นก็คือมันเป็นฉลามสายพันธุ์ไหนแถมมาเกิดอยู่ตรงนี้ด้วยอย่าบอกนะว่าผู้พัฒนาหมอดสร้างเจ้าตัวนี้ขึ้นมาจากพื้นฐานของฉลามขาว ต้องลองเข้าไปดูครับคุณผู้ชมถ้าเรากัดฉลามขาวพวกนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าเราเพื่อนกันใช่หรือเปล่า มาลองดูกัน กัดได้คุณผู้ชมกัดได้ <laughs> แหม ผู้พัฒนาหมอดคุณหลอกผมให้ตายสิกัดได้เฉยเลยกัดได้เนี่ยไม่ใช่แปลกไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่แต่ที่ผมยังรอดอยู่เนี่ยอันนี้น่าแปลกคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาฮิมาฮิขอลองหน่อยนี่ได้อยู่ damage 0.5 นะครับเดี๋ยวถ้า damage เราขนาดนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับมันไม่น่าจะใช่พื้นฐานจากฉลามขาวอย่างแน่นอนโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอึดซะด้วยให้ตายสิ ไม่นะ ฉลามขาวไปแล้วทีนี้มาลองกับฉลามหัวค้อนกันบ้างคุณผู้ชมจะกัดได้หรือไม่ ผมว่าเริ่มแปลก ผมว่าเริ่มแปลกละ <laughs> ฉลามหัวค้อนก็กัดได้คุณผู้ชมถามจริง เดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่าผู้พัฒนา mod พัฒนาตัวนี้มาจากฉลามเมกาโลดอน แต่เดี๋ยวก่อนอาจจะยัง ไม่น่าใช่คุณผู้ชม <laughs> เพราะว่า damage มันแค่นี้ 0.7 คุณผู้ชม แต่แค่มันกัดถี่เท่านั้นเอง นี่ขนาดกัดถี่นะเนี่ย <laughs> ไม่นะ แกมาจากไหนโอเค นี่น่ะเหรอ ฉลามเมกาโลดอนไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่ <laughs> ทำฉันไว้แสบมากนะเจ้าซิปแฮกตินัทเอาไปไหนละ ไปนู่นสินะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ โอ๊ย ยังเหลือเนื้อให้ผมอยู่คุณผู้ชมนั่นแหละดีดีเยี่ยมเดี๋ยวคือชิ้นขนาดนี้ก็โดดเข้ามาไม่ได้เหรอ <laughs> ตายแล้วโอเคเลเวล2ได้อยู่ครับได้อยู่คืนทุนให้ผมอยู่เอาละเลเวล3เดี๋ยวข้างบน ฉันฝากไว้ก่อน ไม่ได้ <laughs> คือ damage เรามันช้าเกินไปคุณผู้ชมขืนกัดอยู่แบบนั้นเรื่อยๆมันหันมากัดเราแตกอย่างแน่นอน เดี๋ยวไม่ตามนะ <laughs> ไม่ไว้ใจสักเท่าไหร่คุณผู้ชม เอ๊ะเดี๋ยว ข้างล่างเจอพ็อกนาโทดอนถ้าในเมื่อเราเป็นเมกาโลดอนเอาล่ะพ็อกนาโทดอนตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา <laughs> ใช่ครับ มันเป็นปัญหาของเรา นี่พี่ใหญ่ฉันมาแล้วรับเต็ม <laughs> พี่ใหญ่รอฉันด้วยไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว <laughs> โอเคไม่นะไม่นะอย่านะ ไม่ แต่มันไม่มีใครมาทำอะไรเราได้อยู่แล้วคุณผู้ชม แม้กระทั่งฉลามหัวค้อนตรงนี้โอ้ย <laughs> ไม่เหลือให้เลยนะแต่เดี๋ยวตรงนั้น ไอตัวนั้นมันทำเราได้แน่นอนครับคุณผู้ชม โอเคเลเวล2แต่ว่าพี่ใหญ่ผมไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ เหมือนจะไปตรงนั้น ไม่รอกันเลย <laughs> จัดการไปแล้วเรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะ ชัดไหมคุณผู้ชม <laughs> ชัดขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว คือมีพื้นฐานมาจากเมกาโลดอนครับแต่ทำไมตัวเรามันเล็กเช่นนี้ แถม damage นี่คือ น้อยนิด โอเค มา ฉลามหัวค้อน แกบังอาจมาแย่งเนื้อฉันไปเมื่อกี้นี้ ขอคืนละเด้อ
A few moments later.
ถึงตาแกแล้วเจ้าซิแพคตินัสเมื่อกี้นี้ฉันได้รู้สายพันธุ์ของฉันแล้วฉันคือ แมกกาโลดอนในร่างป่าบล็อก โอ้โห 1.9 <laughs> นี่ก่อนหน้านี้ที่แกกัดฉันได้มันฟุก เนี่ยจริงๆมันไม่สามารถกัดเราได้นะครับ อะโธ่ เมื่อกี้นี้ มันฟุกคุณผู้ชมมันฟุก <laughs> ตายซะเถอะหมา damage 1.9 <laughs> ขอ เดี๋ยว เหมือนจะบ้องเท่งไปแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมอ้าวอะโธ่ damage 1.9 แต่ถ้าโดนถี่ๆแล้วก็เรียบร้อยได้เหมือนกัน ฉลามบล็อกมาแล้ว ตกใจ <laughs> ลืมไปพวกเดียวกันคุณผู้ชมมานี่ก่อนเลยสติ๊กโซซอรัสนะครับ นี่ขนาดเราเลเวล13แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมยังกัดเข้าทีละ4โอเคไปเลยพี่ชายอย่ามาแย่งฉัน <laughs> เดี๋ยวนะ เรียบร้อยหรือเปล่า อ่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ยังไม่เรียบร้อย <laughs> แกบังอาจมาหลอกฉันได้ เรียบร้อยสักทีให้ตายสิแต่ผมไม่กัดนะครับลากขึ้นน้ำดีกว่าง่ายกว่าเยอะ <laughs> คือ damage เรามัน น้อยจริงคุณผู้ชม ให้ตายสินี่ขนาดเลเวล17แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูกัน17แล้ว damage จะเยอะขึ้นหรือเปล่านี่ไงนี่ไง ตัวเดิมเลย นี่เมื่อกี้นี้4ตอนนี้เพิ่มเดี๋ยวนะ เหมือนจะแรงอยู่8 26แต่มันไม่ยอมกัดถี่ให้แล้วครับคุณผู้ชม <laughs> มันกัดแล้วปล่อยกัดแล้วปล่อยโอ้โห หนักกว่าเดิมอีกทีเนี้ย <laughs> ขอแบบถี่ๆเหมือนเดิมจะดีกว่า อ่ะโคโนซอร์ไม่เหลือเลยทีเนี้ย <laughs> อย่าบอกนะว่าเมกาโลดอนตัวเมื่อกี้นี้ จัดการไปหมดแล้ว นี่ไงอยู่นี่ โอเคโอเค เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย <laughs> ช่วยขโมยเนื้อแหละ รู้สึกว่า เล่นยากเล่นยากเหมือนกันคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยว ได้มาแค่ชิ้นเดียวเอง ยังเหลือรอดอยู่หนึ่งตัว <laughs> ฉันเห็นแกนะแกมาหลบอะไรอยู่ตรงนี้เอา <laughs> แหมลำบากเล่นลำบากเหมือนกันคุณผู้ชมฉลามบล็อกตัวเนี้ยเนี่ย คือมันจะตายให้ผมหรือเปล่าคุณผู้ชมถามจริง มันเล่นกัดปล่อยกัดปล่อยนั่นไงนั่นไงโดนแย่งอีกแล้วเรา <laughs> หมดกัน เลเวล19แต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมก่อนที่เราจะมาโซนตรงเนี้ยเราเลเวลเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกว่ามันขึ้นมานิดเดียวเอง แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว <laughs> เหมือนจะเป็นปลาไหลไฟฟ้านะครับแต่เป็นในร่างของหุ่นยนต์มันจะช็อตเราหรือเปล่าคุณผู้ชม <laughs> เอาล่ะเลเวล19ที่ก่อนหน้านี้ผมยังไม่มาตรงนี้ก็เพราะว่านี่แหละครับมันมีปลาไหลไฟฟ้าตัวนี้อยู่ เหมือนว่ามันจะไม่ช็อตเรานะครับแต่ เลือดมันเท่าไหร่ คือเดี๋ยวอะ ดับไหม เหมือนเครื่องจะไม่ดับเอาโถนึกว่าเครื่องดับให้ตายสิ
5 minutes later.
ปลาไหลหุ่นยนต์ผมขอเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับมันไม่ตายจริงๆคุณผู้ชม <laughs> มาขอมาฟาร์มเวลกับ วานสเปิร์มตัวนี้ก่อนฉันคือเมกาโลดอนในร่างของปลาบล็อกนะแกจะสามารถจัดการฉันได้หรือเปล่าเอาสิกัดโดนไหมกัดโดนฉันไหม <laughs> แต่ฉันอะโดนแกอย่างแน่นอนแต่ว่า damage 35คือ เท่ากับปลาไหลเมื่อกี้นี้เลยแหมไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะจัดการได้อยู่ มาเลยนี่เจอความสามารถกัดทีๆของฉันไปหน่อยแต่ว่ามันเป็นการกัดทีๆแบบแมนนวลนะครับ <laughs> กดย้ำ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 นิ้วจะเป็นตะคริวอยู่แล้วเนี่ยคุณผู้ชม สักทีเถอะ เรียบร้อยคุณผู้ชม โอเค นี่ตัวนี้แหละจัดการได้โอ้โหรู้สึกว่า ตัวเราใหญ่เกินคุณผู้ชม <laughs> คือ มันเลยกัดเราได้เลยทีนี้ เอาล่ะครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันจากเมื่อกี้นี้กันเลยดูแหมเลเวล30ตัวยังใหญ่คุณผู้ชม ถ้าครั้งนี้ยังสู้นี่เจ้าตัวข้างล่างนี้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่เดี๋ยวก่อนขอซูมลงไปดูก่อนมองไม่เห็น <laughs> มา ปลาไหลไฟฟ้าเดี๋ยว damage เราเท่าไหร่มองไม่เห็นเหมือนกัน117นะครับ ครั้งนี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงละ เรียบร้อยไหมคุณผู้ชมเรียบร้อยไหม <laughs> เหมือนมอเตอร์จะหงิกไปแล้วครับน่าจะตายครั้งนี้ แต่ว่า <laughs> กัดหลายครั้งอยู่คุณผู้ชม damage เรา100คือเท่าที่ผมกดอยู่ตอนนี้ผมกดไปแล้วไม่ต่ำกว่า30ครั้งแน่นอน <laughs> เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีอะไรให้ผมเล่นเลย <laughs> แหมกัดใครเขาก็ไม่ค่อยจะได้นะครับแล้วตัวอื่นก็ไม่ค่อยจะกัดเราซะด้วย อ่ะเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า คือ เลเวล50นี่คือว่ายค่อนข้างยากละคุณผู้ชม